ที่นี่ไอ้เขียว วิสาหกิจชุมชนไอ้เขียวเกษตรธรรมชาติ นอกจากมีตู้อบข้าวแล้วที่สร้างรายได้ของชุมชนนี้นะครับผมและยังมีตรงนี้อีกตามมาโคตรอร่อยไปกินดู เมื่อคืนกินแล้วไม่ได้สัมภาษณ์ เราไม่ได้บอกเขานะ เราไม่ได้บอก เราแอบมาถ่ายเรามา
อ๋อที่เรากินกันแน่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไหนเจ้าของไหนเนี่ย สวัสดีครับ
กลับแล้วเหรอ
มา จะกลับแล้ว แต่จะกลับมือเปล่าไม่ได้
ไอ้จ้าเอาไปน้องซื้อไปสักยิ้วนึง
ทำไมต้องถ่าย
ก็เลยบอกว่า อันนี้ที่บอกว่านี่คือของดีอีกที่หนึ่งนี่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 เมื่อคืนเขาเลี้ยงเราอยู่อร่อยด้วย ก็เลยว่านี่วิสาหกิจชุมชนอ่าไปไหนมานี่มานี่มานี่เลย
ฮะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน อันนี้แนะนำตัวเลยครับแนะนำตัวเลย
เดี๋ยวพูดกลาง
พูดพูดอะไรก็ได้ใต้ก็ได้
พี่อ้อยค่ะ
อ่า อันนี้อะไรพี่ นี่อะไร
ขนมมันรังนก
ขนมรังนกทำอร่อยไหม
อร่อยสุดๆอืม
อร่อยสิ ถามผิดถามผิดเอาใหม่
เนี่ย
จะถามว่าที่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมตั้งตั้งมากี่ปีแล้ว
เอาเอาใช่ใช่ค่ะใช่ ลาสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
เป็นโอท็อป
อร่อยไหมอร่อยดูข้างหลัง เยอะไหมมาดูมาดูมาดู พี่พี่พี่ มีใครคุยกับผมไหมผมจะ
ควันควันมันไม่อยากคุยเลย
ฝันก็ได้อ่านี่กำลังกำลัง
คุยหน่อยคุยหน่อย
กำลังทอดอยู่กำลังทอดอยู่
ภาษาเดียวกันมา
กำลังทอดอยู่ จริง ๆ อันนี้บอกแล้วว่าไม่นัดหมายเรามาเลย
ได้ได้
นะเรามาเลยนี่ อร่อย เมื่อคืนเขากินกันแล้วนะครับผมพี่ขวัญคนนี้พี่ขวัญเอา
ค่ะ ค่ะ
พี่ทำเล่าหน่อยว่าทำทำไมถึงทำแล้วติดตลาดเพราะอะไรพี่เนี่ยผมเห็นเยอะมาก
อร่อยค่ะ อร่อยสด
อร่อย
มันหวาน
สดมันหวานทำด้วยมือใช่ไหม
กลมกล่อมทำด้วยมือค่ะทำด้วยมือ
handmade เมื่อคืนจนเห็นบอกเลยกล้ามข้าง
ทุกอย่างทำด้วยมือ ต้องเล็กกำเส้นลูกกันบอก
ข้างใหญ่อยู่เลยนะครับผมอันไหนกินได้บ้างเลยครับพี่หรือไม่ไม่อยากฉีกถุงกินตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
ได้เลยนี่เลยร้อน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 ๆเลย ในนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้นะ
ค่ะ
อ๋อเออที่ผมเพิ่งรู้จริงๆลืมถามอ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
ผมนึกว่า
พี่เขาหยิบใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวเราแป๊บเดียวเขาก็จะแข็งตัวออกมาข้ามออกมา
อ๋อ อันนี้อ๋อฝีมือนี่คนทอดอยู่นี่ไงเลยเลยว่าคุยไม่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยบ้านผมมาเคยกินตอนสมัยเด็กๆตอนสมัยเรียนประถมอะเคยพอโตมามันก็ไม่ได้กินอะ
อืม
อืม
แต่บ้านผมสิบบาทแล้วนะ
อ่าเห็นไหมสิบบาท
ที่นี่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่
ห้าบาท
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 อืม
อะไรห้าบาท
สั่งได้ส่งออนไลน์สั่งได้ค่ะ
มีคนเคยบอกว่าห้าบาทซื้ออะไรไม่ได้เลย นี่ไงซื้อได้
อ่าใช่จริงด้วย
อ้าวผมเคยไปหาบางคนบอกว่าห้าบาทซื้ออะไรได้ครับน้อง นี่ไงซื้อได้
ได้
ครึ่งท้องแล้วเนี่ย
ห้าบาท สนใจสั่งได้ค่ะ ส่งออนไลน์
อ่าสั่งออนไลน์อ่าบอกเบอร์โทรครับ
0 8 2 ค่ะ 3 7 5 1 7 3 1 ค่ะ
ติดต่อใครครับ
ติดต่อพี่ขวัญนี่แหละเดี๋ยวพี่ขวัญจะส่งให้
พี่ขวัญ สั่งออนไลน์ได้นะครับ
ค่ะ
การันตีโดยช่างเบิร์ดนี่ครับ เนี่ยช่างเบิร์ดกินแล้ว
ช่างเบิร์ด
ผมว่า
ไรจังหู้
อร่อยนะอร่อยจังหู
อร่อยจัง
ฮูนี่ภาคไหนอะพี่
ภาคใต้ค่ะ
ร่อยจังฮู้
เอาฮูนี่ภาคใต้เหรอ
อ่า
ร้อยจังหู้
ก็วันนี้อยู่มาหลายวันอยู่ได้เพ่อนี้ครับเขาเลี้ยงเห็นอร่อยก็เลยมาถ่ายหน่อย
กินกินทุกวันเลยใช่ปะข้าวไม่ต้องกิน
ข้าวแทบไม่ได้กินเลย อร่อยไหมอร่อย ดูคนทำ <laughs> อ่าอันนี้แซวเล่นนะแซวเล่น
ไหนไหนพูดดิลอยจังงู
อร่อยจังหู <laughs> เฮ้ยจริงอร่อยจริงอร่อยจริงคือโอก็คือเป็นโอท็อปนะอีกอันหนึ่งนอกจากตู้อบแล้วนี่นี่ก็มาวางอย่างนี้ให้เย็นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็แพ็คใช่ไหมทำไมไม่แพ็คสุญญากาศคำถามทำไมแพ็คอย่างนี้
อันเนี้ยลมมันไม่เข้าไง
ลมไม่เข้าอ๋อ
ใช่ ถ้าลมเข้าแล้วก็เดี๋ยวเหนียว แต่เนี้ยกรอบยันนู่นแหละถึงกรุงเทพเลยค่ะ
อร่อยไม่อร่อยดูคนทำสองคนนี้
มันแล้วมันเนี่ยซื้อที่นี่หรือว่าปลูกที่นี่หรือซื้อที่อื่นมา
เอ่อ มีคนมาส่งค่ะ
มันมาส่งใช่ไหมครับเขาเรียกมันแดงใช่ไหมครับ
ใช่สั่งเขา มันอะไรนะเท่าแก่
มันแครอทค่ะ
มัน
มัน
เออไม่ใช่
แครอท
แครอท
มันแครอทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมผมเคยมีแต่มันแต่ผมปลูกมันอันนี้มันแล้ว
มาอะไร
มันเทศสีเหลือง
มันเทศสีเหลืองเทศ
อันนั้นจะทำไม่อร่อยเท่านี้ใช่ไหม
อันนั้นทำมันปาปริก้าได้
น้ำมันไปแก้ได้แต่มันนี่ทำไม่ได้ อ๋อโอเค
เนื้อคนละเนื้อกัน
ฝากไว้นะครับ สั่งได้ออนไลน์คนนี้สั่งคนนี้
สั่งเลยค่ะ 0 8 2 3 7 5 1 7 3 1 ค่ะ
ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ สั่งร้อยถุง ผมช่วยออกครึ่งหนึ่ง
นี่
เออ
เออ ผมช่วยออกครึ่งหนึ่ง
ป่าเบิร์ดค่ะป่าเบิร์ด
เออ ดีไหมดีไหมแต่ผมให้จำกัดนะ ผมให้ห้าท่าน ถ้าใครสั่ง ผมให้ครึ่งหนึ่งช่วยครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีไหมดีไหม
อืม ส่วนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ gift voucher เหรอ
gift voucher สับสับลูกค้าไงนะดีไหมแล้ว
ห้าบาทเองค่ะห้าบาท
ห้าบาทเอง คุณคุณสั่งร้อยชิ้น คุณจ่ายแค่เท่าไหร่เอง
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
อืม
เออ
ถ้าสั่งห้าร้อยชิ้นนะครึ่งเดียวกันนะ
มึงพูดอย่างนั้นเลยเหรอ ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
อ่า
สั่งไปแจกก็ได้ สั่งไปช่วยน้องๆก็ได้อ่ะเนี่ยอร่อยด้วย
ทำ
อร่อยค่ะ
เออน้องๆที่กำลังอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวปล่อยคลิปให้แล้วก็สั่งมาให้ดูนะมีห้าท่านนะ เดี๋ยวแจ้งลงไปข้างล่าง เดี๋ยวลงในเพจโอเคจบครับ